สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนลนะครับ วันนี้อยู่กับหน้างาน M62 เหมือนเดิมครับ ลงอีกยังน้อยนี่เด้อ บ่ได้ยินพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนครับ อากาศตอนนี้น่าจะประมาณ 40 องศาได้พี่น้อง ไถครับ ไถบุกเบิก บ่เข้า บ่เข้าเลย โอ้ ไถบ่เข้าพี่น้อง ลงผานหน่อยครับ <laughs> มือใหม่ครับ มือใหม่ ขออภัยนำ <laughs> เพิ่งหัดให้รอบนึงเมื่อกี้นี่ครับ โอ้ย อากาศร้อนครับพี่น้อง ร้อนคัก ร้อนคัก คันเว้าบ่ถืกจังใดกะ เว้าผิดจังใดกะ ขออภัยด้วยครับ มือใหม่ครับ มือใหม่ มือใหม่ของช่อง YouTube นะครับ <laughs> ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนๆครับมื้อนี้ ไถบุกเบิกครับ ตั้งแต่เช้ามานี่ได้ 10 ไร่แล้วครับ งานนี้ประมาณ 3 ไร่ครับ เพิ่งหัดให้มือใหม่ครับ 1 ไฮครับ ใช้เกียร์ 1 ไฮ เบาๆเลยครับ จวดขนาดพี่น้องเอ้ย พรุ่งนี้รอดูความแตกต่างเด้อพี่น้องเด้อ สปริงกับมะนาวมาถึงแล้วครับ <laughs> สปริงกับมะนาวมาฮอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเย็นนี้สิเปลี่ยนครับ เปลี่ยนเย็นนี้นะครับ มาเบิ่งความแตกต่างครับพี่น้อง ไถเกียร์ 2 มันอยากอืดครับ จำบั้งครับ <laughs> ลึกยันแกนโลก ส่ำเซียวกาว่าล่ะพี่น้อง <laughs> แต่คันนี้บ่ได้ออกนำเซียวกาเด้อพี่น้อง <laughs> คันนี้ออกอยู่บ้านนะครับ ผู้ใดตัดสินใจที่สิออกรถนี่ติดต่อได้ครับ คอมเมนต์มาในคลิปเลยครับ เดี๋ยวสิให้ที่อยู่ติดต่อแล้วก็มาทดลองขับให้ได้ครับ ตัดสินใจจะออกรถรุ่นนี้ดีบ่ มาทดลองใช้งานจริงก่อนก็ได้ครับ ผมบ่แพงรถครับ เพราะว่าอยากทำอาชีพรถไถก็คือ มันหารถมาลองยากครับพี่น้อง คืออยากลองอยากไถอยากดันเบิ่งมาลองติดต่อได้ครับ คอมเมนต์มาเลยครับพี่น้อง อยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับ รถคันนี้ อำเภอวาปีปทุมครับ ผู้ใดอยู่ใกล้เคียง คิดอยากจะออกรถออกลาก็ติดต่อมาได้ครับ คอมเมนต์มาได้ครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรติดต่อครับ ทดลองขับฟรีครับ ทดลองใช้งานจริงเลยครับ แบบมีงานแท้ๆ เลยครับ ทำงานรับจ้างไปพร้อมเลยครับพี่น้อง โอ้ เลิกคักเลิกแน่ครับพี่น้อง จำบักขาเลย ตรงบ่ตรงมั่งเอาพี่น้อง <laughs> อาจารย์ตั้งไว้ทาครับ ตานายครับ อาจารย์รถไถครับ อันนี้อ้ายครับ อ้ายซ้ายครับ <laughs> แล้วมาเป็นนายหน้าให้ก็ไถให้พร้อมครับ <laughs> ทีมงานเดียวกันครับ มือโชเฟอร์รถเกี่ยวครับ บอกง่ายๆ ซะ โชเฟอร์รถเกี่ยว <laughs> เพิ่งได้ขับรถไถครับ เพิ่งได้หัดรถไถ ผู้ใดสนใจคิดว่าจะออกรถรุ่น M6240 อยากทดลองขับว่ามันดีบ่หรือว่าจังใดกะติดต่อมาได้เด้อพี่น้อง คอมเมนต์มาได้เลยครับ ผมสิพาทดลองขับรถผมคันนี้เลยครับ ทดลองใช้งานจริงเลยครับ ไถดัน มีงานให้เฮ็ดตลอดครับตอนนี้ คิดว่าจะออกรุ่นนี้ดีบ่หรือว่าจังใดดีบ่ ติดต่อมาได้ครับ ผมพาใช้งานจริงเลยครับ ไถปั่นใช้งานจริงเลยครับพี่น้อง เนี่ยครับ หญ้าหวายหลายๆ นี่พี่น้อง ขึ้นฮอดฮากครับ <laughs> หญ้าหวายนี่ขึ้นฮอดฮากครับพี่น้อง ผมใส่เป็นผาน 6 เด้อครับพี่น้อง ผาน 6 ใบ 24 ครับ ตาช้าง ตัวรถอุปกรณ์สามชิ้น ใบดันหน้า ผานพรวน โรตารี่ ราคาเงินสด 1,080,000 บาทครับ รถคันนี้ ผมก็ดาวน์เอาครับพี่น้อง เงินบ่หลายครับ <laughs> เว้าผิดเว้าถืกจังใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มือใหม่หัดเว้าครับ กำลังฝึกอยู่ครับ คลิปนี้ก็สาระสำคัญก็คือ ผู้ใดสนใจที่คิดอยากจะออกรถไถ M62 แล้วบ่มีรถรอง ติดต่อมาได้ครับ ผมสามารถพาเฮ็ดงานจริงได้เลยครับพี่น้อง สิมักยามมื้อคืนก็มีครับ เพราะว่าผมเฮ็ดงานฮอดยามมื้อคืนครับพี่น้อง ไฟสปอตไลท์ผมติดเต็มรถเลยครับ <laughs> สิเป็นข้อเปรียบเทียบระหว่างรุ่น L กับรุ่น M ได้เลยครับ รุ่น M สำหรับ M62 นี่เด้อพี่น้อง กับ MU49 เป็นทางเลือกให้พี่น้องได้ตัดสินใจว่าเฮาสิออกดีบ่ หรือว่าสิออกรุ่นใดดี คันทดลองขับก็คือ การตัดสินใจของพี่น้องสิง่ายขึ้น ผมว่า คันเบิ่งจากคลิปจากโบรชัวร์เลยนี่ มันบ่คือเฮาทดลองขับจริงครับ ทำงานจริงครับ คันถามเซลส์ เซลส์เขาก็ว่าดีครับ เพราะว่าเขาอยากขาย มันขึ้นอยู่กับเฮาว่าเฮาตอบสนองในหน้างานเฮาจั่งใดครับพี่น้อง คันผู้ใดมักเลิกผมแนะนำรุ่นนี้ครับ <laughs> คันผู้ใดมักตื้นๆ นี่ก็ L40 ครับ <laughs> บ่ได้ว่าบ่ดีเด้อครับ แต่มันกะประสิทธิภาพในการไถเลิกกว่ากันมันกะต่างกันครับ เพราะว่ารถมันกะคันใหญ่กว่ากันครับพี่น้อง กะ